สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผลแนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ เลขที่ผมฟานแล้วก็เจาะให้นะครับ ก็ไม่มานะครับ ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ แนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ช่วงนี้ก็ มีทั้งเข้าแล้วก็หลุดนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับผม หนึ่ง แล้วก็แปดนะครับ ตัวเจาะนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะครับ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเก้านะครับ รับฮานอยพิเศษนะครับ ผมฟันหนึ่งไว้ให้นะครับ สองตัวนะครับ ฟันมาให้นะครับ หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม แปดศูนย์ แปดสอง และแปดสามนะครับ เลขสามตัวหกชุดนะครับ สองหนึ่งแปด สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสาม สองแปดศูนย์ สองแปดสอง และสองแปดสามนะครับ รอบฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นนะครับ ผมยังตาม อ่าแปด และก็ห้านะครับ สองตัวนะครับ เจาะไว้ให้นะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดเจ็ด แปดหก ห้าสอง ห้าแปด ห้าหก ห้าหนึ่ง และห้าสามนะครับ รอบฮานอยปกตินะครับเลขเด่นนะครับผมฟัน แปดมาให้นะครับ สองตัวนะครับ ฟันมาให้นะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้านะครับ แปดสอง เฮ้ยห้าสองนะครับโอเค ห้าแปด และห้าหกนะครับ สามตัวหกชุดนะครับ ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดเก้า ห้า สองห้า ห้าแปดห้า และห้า หกห้านะครับ รอบฮานอย วี ไอ พี นะครับ เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้นะครับสาม แล้วก็สี่นะครับ ตัวเจาะนะครับ สามเก้า สามศูนย์ สามแปด สามหนึ่ง และสามหกนะครับ สี่สามนะครับ สี่แปด สี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้านะครับ เลขเด่นฮานอย วี ไอ พี นะครับ ผมฟันสามมาให้นะครับ สองตัวนะครับฟันไม่ให้ สามเก้า สามแปด สามหนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่ศูนย์นะครับ เลขสามตัวหกชุดนะครับ ห้า สามเก้า ห้าสามแปด ห้าสามหนึ่ง ห้าสี่สาม ห้าสี่แปด และห้าสี่ศูนย์นะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับโชคดีนะครับ